ขอโทษก่อนเลยค่ะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะมันเป็นแค่อะไรที่แบบชั่ววูบมากๆ คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเหมือน ก็ตรงๆเลยละกันหนูก็ไปได้ยินเรื่องราวอะไรมา แล้วก็ค่อนข้างก็คือไปได้ยินเรื่องราวมาค่ะ แล้วเหมือนกับเราก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยคืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบ ซึ่งเรื่องราวพวกเนี้ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวหนูเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับหนู ซึ่งหนูอะผิดเองที่เข้าไปก้าวก่ายเขา อันนี้แบบเรารู้สึกผิดจริง ๆ ที่แบบเออชีวิตส่วนตัวของเขาอะเราก็เข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเออวันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆมีคนเข้ามาว่าอะไรหนูอย่างเงี้ยเป็นหนูหนูก็เป็นเหมือนกันหนูก็เก็ตพี่น้ำชาหนูรู้สึกผิดว่าหนูแบบโทรไปขอโทษพี่เขาแล้วแล้วก็บอกว่าแบบเออหนูขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษพี่ๆทุกคนมากๆ ขอโทษพี่น้ำชาเลยนะคะ ขอโทษพ่อแม่พี่เลยที่แบบ หนูก็มีการได้คุยกันแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าแบบเออพ่อแม่เขาก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ยหนูก็รู้รู้สึกผิดมากๆค่ะ แล้วก็กับทางค่ายด้วยพี่ยงพี่จีน่าพี่บอมทุกคนเลยค่ะ ก็หนูรู้สึกผิดกับการกระทำครั้งนี้มากๆ มันเป็นอะไรที่แบบ ชั่ววูบจริง ๆอ่ะหนูก็ได้โทรไปขอโทษพี่เขาแล้วค่ะ พี่เขาก็บอกว่าเออโอเคเขาก็เข้าใจ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันก็มี feel นี้เหมือนกัน ก็เหมือนคุยกันด้วยดี แต่เขาบอกว่าถ้าจะดีถ้าเกิดว่าเราไปขอโทษเขาต่อหน้า ก็ก็ถ้าเกิดว่าว่างตรงกันหนูก็ยินดีที่จะไปค่ะ โกรธโกรธอยู่แล้วค่ะ ซึ่งหนูหนูก็แบบหนูเข้าใจอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงโกรธอ่ะ คือเป็นเราเราก็โกรธอ่ะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วเนาะหนูไม่อยากพูดถึงแล้วอ่ะก็ไม่อยากพูดไงก็ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วอ่ะใช่ปะก็เป็นเรื่องของชีวิตของเขาเองอ่ะ ซึ่งจริงไม่จริงยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ก็กับพี่มาร์ทก็คือก็เคยสนิทกันมากๆ ถึงจุดหนึ่งแต่ว่ามันก็ผ่านไปสักพักแล้วพี่ก็รู้ใช่ไหมก็ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรกันแล้ว ไม่ไม่นะคะ ก็คือเขาทำงานด้วยกันสนิทกันก็เรื่องธรรมดาหนูก็สนิทกับคนที่หนูทำงานด้วย แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับฟังมาแล้วมันทะแม่งทะแม่งนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ อาจจะไม่จริง อาจจะไม่จริงก็ได้ค่ะ ก็คือแค่ได้ยินมา เออก็แรงแรงจริงค่ะ ก็ ก็ตกใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยอะไรขนาดนี้เลยเหรอหนูก็รู้สึกผิดหนูขอโทษทุกคน ก็ไม่ไม่เชิงก็คือก็หนูก็โพสต์ลงไปอะค่ะ ก็โพสต์ไอจีคือ เขาจริงหนูก็แบบ หนูก็งงๆตัวเองตอนนั้นเหมือนกันอะ ก็ยังยังงงอยู่ถึงตอนนี้เลยว่าทำอะไรลงไป ถึงจุดนี้หนูไปคิดมาละ ว่าบทลงโทษที่หนูจะให้ตัวเองคือหนูคิดว่าหนูก็จะออกจากนาดาวค่ะ ใช่เพราะว่ามันเป็นการที่เราเหมือนกับทำให้บริษัทเราเสียชื่ออะหลายครั้งแล้วด้วยหนูสงสารพี่จีน่าพี่ยงพี่เก้งพี่วันอย่างเงี้ยเขาแบบให้โอกาสหนูมาเยอะมากแต่หนูกลับทำให้แบบทำให้เขาผิดหวังอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูขอออกมาแล้วก็ลอง เอาเวลาเนี้ยมาพิจารณาตัวเองดูลองออกมาดูแลตัวเองก่อนจะคุยกับพ่อแม่คุยกับผู้ใหญ่ละค่ะไม่ไม่ได้พักค่ะคือหนูก็มีซีรีส์ถ่ายอยู่พรุ่งนี้ก็ถ่าย
แต่ว่าออกจากนาดาวมา
ออกมาก่อนใช่ก็ก็มีพูดค่ะก็คือได้คุยกันแล้ว แล้วก็ตกลงว่านี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับหนูแล้วเข็ดสิคะใครจะอยากโดนแบบนี้ล่ะคะบทเรียนอะมันก็ได้ตลอดแหละ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะบางครั้งอะคนบางคนอะมันก็ผิดพลาดอะมันก็ไม่คิดหน้าคิดหลังอะมันก็ไม่คิดว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไปแล้วจะ มันจะพลิกมาเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่อะเดินเดินใครที่แบบเดินเดินอยู่เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่น้ำชาหนูหนูขอโทษจริงๆค่ะขอโทษพี่ขอโทษ ผู้จัดการพี่ขอโทษพ่อแม่พี่ขอโทษทุกๆคนที่ทำให้เกิดผลกระทบกับสิ่งที่หนูทำไป ก็หนูขอโทษที่หนูไปก้าวก่ายชีวิตพี่ แล้วก็ไม่มีสัมมาคารวะใส่แล้วก็ไปปีนเกลียวพี่ยังไงก็ขอโทษจริงๆ